ฮัลโหลหนึ่งสองสามโอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องเจ้าจ๊อบอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ เห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่าข้างหลังอะนะเห็นอะไรหรือเปล่า เห็นเปล่าเนี่ยสโลเห็นหรือเปล่าอะไรแตกต่างไปบ้างอะไรแตกต่างไปบ้างดูหน่อยดิดูหน่อยดิ อ่ะ ถ้าน้องยังไม่รู้นะแต่มันน่าจะรู้แหละ อ่ะก็คือน้ำมันหายไปบ้างน้องๆเป็นยังไงบ้าง อ้าวท้องฟ้าสีดำสวยปะสวยจัด มดตรงนี้ถ้าจะทำให้น้ำหายไปในพริบตานะครับผมน้องๆก็ถ้าใครชอบนะผมวันนี้ผมก็จะมาแจกกันเลยก็เอาตรงเลยนะผมน้องแถวบ้านลองมาแล้วผมแรมสี่เท่านั้นเล่นได้นะครับปรับภาพต่ำบึ้ดเลยนะผมแต่ลงมอดตัวนี้ไปก็เล่นได้นะ ก็ประมาณนี้เลยเห็นปะเดี๋ยวพี่ลองลงแต่มอดตัวนี้นะผมหากเราลงไปว่ายน้ำแล้วก็คือมันจะว่ายเป็นมันจะไปอยู่ในน้ำเหมือนเดิมนะแต่แค่เรามองไม่เห็นน้ำไม่เฉยนะครับเข้าใจปะอ่ะเดี๋ยวไปว่ายให้ดู เฮ้ย เห็นปะเห็นปะมีน้ำเห็นปะเนี่ยนะมันจะว่ายน้ำอยู่นะครับเห็นไหม อ่า เห็นไหมครับ กับน้ำปึ๊บอ่าเห็นปะก็คือเราจะเห็นหมดเลยหมดทุกอย่างเลยว่าเออแบบเราว่ายน้ำอยู่นะแต่คือเราเห็นแบบใต้น้ำเลยว่ามันมีอะไรบ้างอะงงปะ อ่ะเห็นปะ ก็ใครที่อยากเล่นเกมลื่นๆก็ลองมาโหลดกันดูได้นะครับผมเนี่ยตัวนี้เลยแนะนำอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนโหลดนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลบอะไรในเมืองหรือเปล่านะครับผม ก็น่าจะไม่ลบหรอกมั้งเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม ก็เนี่ยประมาณนี้เลยเห็นปะ มันโอเคนะสำหรับคอมไม่แรงอะแต่คอมผมอ่ะตอนนี้ดู การ์ดจอผมวิ่งอยู่ที่หกสิบนะครับผมเดี๋ยวลองปิด VSync ให้น้องๆดูดีกว่านะครับผมว่ามันจะ frame rate จะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะผมสำหรับคอมผมนะ อ่ะเราเข้าไปที่ setting นะผมแล้วก็ กราฟิกเลยนะครับผมแล้วเลื่อนลงมาอ่าคำว่านี้ครับผมปิด VSync เลยครับผมตอนนี้ผมเปิดอยู่นะปึ๊บ อุ้ย ร้อยนะผมร้อยเจ็ดเลยนะผมขึ้นมาร้อยแหละเพราะว่าคอมผมแรงนะครับ ก็แรงพอสมควรพอเล่น stream เลยได้แต่ก็จะกินการ์ดจอร้อยเลยนะเห็นปะคลิปมันจะ lag นะมีเด้งขึ้นมาร้อยสิบบ้างถ้ามองท้องฟ้าล่ะอ่ะถ้าเรามองท้องฟ้าก็อยู่ที่ร้อยสี่สิบเอ็ด ร้อยสี่สิบสามประมาณนี้ครับผมประมาณร้อยสี่สิบบวกนะ อ่ะแต่ถ้าเรานี่แล้วลองเล่นน้ำดูนะผมมาดูกันว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ frame rate เราปึ๊บ มา frame rate ก็อยู่ที่เก้าสิบเห็นไหม ว่า เก้าสิบแต่การ์ดจอจะวิ่งร้อยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมปิด VSync นะครับผมก็ไม่อยากเปิดอะกลัวคลิปมัน lag ครับผม ปั๊บแล้วก็ปิดเอ้ยเปิดเปิดนะเปิด VSync เลยนะครับเปิดเลย อ่ะ หลังจากเปิดแล้วมันก็จะล็อกเฟรมหน้าจอของน้องๆมานะสมมติสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์ก็จะล็อกที่สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์แต่ของผมมันหกสิบเฮิร์ตซ์นะผมก็ล็อกอยู่ที่หกสิบเฮิร์ตซ์นะ อ่า ก่อนจะไปดูว่ามันลบอะไรบ้างในเมืองนะผมแล้วก็ในเมืองจะลื่นหรือเปล่านะผมก็ ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก่อนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่เนาะโอเคเดี๋ยวไปดูการสอนลงก่อนเลยไปโอเคครับน้องๆตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็มันดูรกรุงรังก็ขออภัยนะผมผมไม่ได้จัดนะครับแล้วก็คอมไม่ได้ใช้คนเดียวเนาะ ตัวไฟล์นะผมก็จะเป็นอย่างนี้รูปสมุดนะผมแล้วก็จะเขียนว่า เอฟ พี เอส บวกเลยนะครับเห็นปะก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้ description เลยนะผมโหลดฟรีไม่เสียตังค์นะครับผมอ่าพอเข้ามาแล้วมันจะเป็นหน้าสมุดนี้ใช่ไหมครับให้น้องๆคลิกขวาผมแล้วก็ แยกไฟล์ออกมาเลยครับ หลังจากแยกไฟล์เสร็จแล้วนะครับมันก็ได้ตัวนี้ออกมานะเป็นแฟ้มสีสีเหลืองๆเนี่ยอ่ะนี่น้องๆกดคลิกเข้าไปครับแล้วก็กดเข้าไปทีหนึ่ง เห็นปะเอ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นโปรหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่อย่าไปลองนะผมไม่รู้ว่าต้องเอาไปใส่ตรงไหนนะครับ โอเคงั้นเราไปตัวนี้เลยตัวที่ต้องใช้จริงๆคือตัวนี้ครับ คำว่า Citizen นะผมอ่ะเดี๋ยวมันคลิกเข้าไปเลย อ่ะอันนี้ก็น่าจะลงเป็นแล้วนะผมก็คลุมดำนะผมแล้วคลิกขวานะผมกดคัดเลยครับ แล้วการอันนี้ทิ้งได้เลยนะ แล้วนี้คลิกขวาที่ FiveM นะผม Open File ได้เลยนะครับน้องๆอ่าจากนั้นหาคำเอ้ยจากนั้นหาตัวหอยทากนะครับผมแล้วกดเข้าไปครับ ทีนี้หาคำว่า Citizen นะผม อ่าอยู่ตัวที่สองเลยนะผมน้องๆ ตัวนี้เลยนะครับ อันนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปครับแล้วก็คลุมดำอันนี้เลยนะครับผม คลุมดำไปเลยแล้วก็กด ลบไปเลยนะครับ อ่ะ พอลบไปแล้วใช่ไหมครับก็คลิกขวาแล้วก็วางเลยนะครับตัวตัวนี้เลยนะวางไป อ่ะรอโหลดแป๊บนึงนะครับ โอเคตัวนี้ตอนนี้ก็วางเสร็จแล้วนะผมก็สามารถเข้าเกมได้เลยนะผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าในเมืองมันจะลื่นขนาดไหนแล้วก็ มันลบอะไรไปบ้างนะผมในเมืองอะไปดูกันโอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ในเมือง มันลบอะไรไปบ้างผมน้องๆก็ลองสังเกตให้พี่นะโอเคปะน่าจะลบนั่นปะแบบเวลามองระยะไกลอะเห็นปะมันจะเป็นมืดๆอะน่าจะใช่ปะตรงนั้นนะครับ อ่าตรงนั้นแหละใช่ น่าจะเป็นตรงนั้นนะพี่ว่าจุดเด่นที่สุดเลยโอเคเดี๋ยวไปลองขับรถในเมืองกันนะผมแต่ขออนุญาตปิด VSync ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเปิด VSync ให้ดูทีหลังนะ ไปดูกัน ไหนว่ามันมีอะไรลบบ้างน้องๆว่า ปูนป่ะไปดูปูนป่ะเดี๋ยวขับไปดูปูนก่อนเผื่อปูนอาจจะลบนะครับน้องๆ เฮ้ย แล้วก็ไม่รู้ว่ามีตอนไม่น่ามีกลางวันนะกลางคืนเดี๋ยวเลยเนี่ย ท้องฟ้าเป็นกลางคืนอะ มีอะไรลบไปบ้างนะ มันลบอะไรไปบ้างวะ เดี๋ยวไปดูปูนให้ครับ ที่อยากขึ้นตึกอะไปดูตรงนี้แล้วกันนะน้องๆ อืม ปูนลบเปล่าปูน โอเค ปูนไม่น่าลบนะครับผม แล้วก็น่าจะไม่ลบพ็อปนะผมว่าปะ เออ ไม่น่าลบพ็อปนะครับ ไม่น่าลบพ็อป แต่เวลามองเวลาดูอะไรไกลๆอย่างตึกอะ เอา อะไรครับน่ะ น่าเลยเวลามองไกลๆน่าจะเป็นแบบมืดๆแบบเห็นปะตรงจุดนั้นอะ อ่า นั่นเห็นไหมมันเดินดำๆเห็นว่าตึกอะลองขับไปตึกนั้นใกล้ๆดูปะ โอ๊ย เวนหรือมองทางสภาพ โอเคเดี๋ยวไปดูตึกนั้นกันนะมันเป็นเสียมดำนะไม่รู้ว่าจริงเปล่า หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เห็นปะมันก็ยังเป็นแบบมันเริ่มแบบเห็นชัดอะ พอมองไกลมันจะเป็นตึกดำๆไปเลยเห็นปะนั่นน่ะตึกดำๆไปเลยเห็นปะ เนี่ยมันจะเป็นดำๆนั้นเลยนะพอขับไปใกล้ก็จะเป็นสีขาวอะ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองเปิด VSync ให้น้องๆดูแล้วกันนะผมดูกันว่า จะแหลกหรือกินการ์ดจอ แล้วก็เฟรมจะวิ่งเท่าไหร่นะผมมาดูกัน เปิด V ปิด VSync โอเค อืม โอเคการ์ดจอวิ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ frame rate วิ่งอยู่ที่หนึ่งร้อย แปดสิบเอ้ยไม่ร้อยแปดสิบประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับผมอยู่ประมาณนี้นะสำหรับคอมผมนะ อ่าเห็นปะ ไม่กระชากเลยนะ อาจจะมีร่วงแปดสิบบ้างป่ะผมว่าเรามองฟ้า ก็ไม่ได้ช่วยนะเวลาขับรถเห็นปะ ประมาณนี้เลยเห็นว่าน้องๆก็สำหรับตัวผมว่าโอเคนะมอดนี้ก็ไม่ได้แย่นะก็มีแค่กลางคืนตลอดอะ ก็มีคนใช้ไม่เยอะอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่โดนแบนนะแต่น้องผมแค่แรมสี่เท่านั้นนะครับเล่นได้นะมันปรับภาพของมันนะมันไปดูมันก็ให้ผมสอนนิดหน่อยอะ อ่าก็ไม่ถือว่าไม่แย่นะผมประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นปะ เห็นปะภูเขาเป็นสีดำเห็นปะ อ่าดูนะอย่างภูเขาอะถ้ามองภาพ ภาพเอางี้ดีกว่าภาพที่อยู่ระยะไกลจะเป็นสีดำนะผมแบบมืดๆทึบๆทึบๆอะ ปะ อ่าพอเห็นภาพนะครับโอเคครับน้องๆก็รีวิวไปนิดหน่อยนะผมก็อธิบายไปนิดหน่อยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจคอมสเปคไม่แรงหรือเปล่าผมแต่สำหรับตัวผมแล้วมันลื่นขึ้นนะแบบ ถึงการ์ดจอจะวิ่งร้อยแต่มันลื่นอ่ะถือว่าโอเคนะก็น้องแรมสี่อ่ะเล่นได้อ่ะก็คิดเอาเองแล้วกันนะหนูๆก็ใครอยากโหลดก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ description นะผมแจกจริงๆนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวผมจะ stream นะผมถ้าผม stream ก็เข้ามาดูนะผมก็ stream ไป เมื่อเช้าเลยนะผมก็โดนลิขสิทธิ์ไปนะผมเปิดเพลงก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะไรหรือเปล่าผมถ้ามันเป็นอะไรก็ ใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะผมคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าถ้าโดนแจ้งอะไรแบบการขอละเมิดสิทธิ์เวลาเปิดเพลงอะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรไหมผมครั้งแรกคือผมพลาดนะผมผมไม่คิดว่ามันติดลิขสิทธิ์นะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลง ก็ไป search ใน YouTube มันบอกไม่ติดลิขสิทธิ์อะใครจะไปรู้ใช่ปะล่ะโอเคครับผมตรงน้องก็ไม่มีอะไรมากนะผมวันนี้ก็ประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะโอเคไหม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรนะผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ จุ๊ม